อยากกินข้าวยำแหนมตอนเที่ยงคืนก็ต้องได้กิน
เข้า
เซเว่นมาปุ๊บรีบดิ่งไป shelf แหนมเลยพลอยเลือกเป็นแหนมตุ้มจิ๋วของดอนเมืองส่วนน้ำพริกยี่ห้อนี้บ้านเรา
พอย ส่วน
eat กันประจำ
แต่
วันนี้พลอยจะเลือกเป็นน้ำพริกปลาดุกฟูเพราะว่ารสชาติไม่ได้จัดจ้านมาก ตบท้ายด้วยการหยิบผักแกล้มมาอีกหนึ่งแพ็คลืมบอกไปเลยนะคะ อย่าลืมไปหยิบข้าวสวยมาอีกหนึ่งกอง
จัด
การนำน้ำพริกปลาดุกฟูของเราโรยลงไปให้ทั่วๆจริงๆนะทุกคนแค่โรยน้ำพริกลงไปคือมันก็ดูน่า
เอา
eat แล้วว่า แล้วก็คลุกเคล้าข้าวกับน้ำพริกให้เข้ากันเอกของเราก็คือแหนมตุ้มจิ๋วบอกว่าซองเขาค่อนข้างเหนียวคือฉีกยากมากไม่มีอะไรต้านทานความหิวของอีฉันได้จากที่เคยดูแม่ตุ๊กรีวิวแหนมตุ้มจิ๋วไปพลอยก็เพิ่งมีโอกาสได้เคยกินครั้งแรกนี่เลยนะคะ
พระ จะ แต่ หลัง นี่
เขาจะทำมาเป็นชิ้นพอดีคำข้าวสวยร้อนๆบวกน้ำพริกแล้วก็บวกแหนมสดโอ้โห
คำ โอ
ทุกคนมันเป็นรสชาติที่พอดีเข้ากันที่สุดการกินน้ำพริกที่ถูกต้องคือต้องกินกับผักค่ะผักถาดนี้พลอยก็สอยมาจากเซเว่นเช่นกันนะคะ
กา ผัก
มับข้าวยำแหนมไปหนึ่งคำแล้วก็ตามด้วยมะเขือกรอบๆ
บอก
เลยว่าทุกครั้งที่เหนื่อยล้าได้กินน้ำพริกกับผักสดๆแบบนี้มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดเอาเป็นว่าถ้าใครอยาก
เอา
eat ตามพลอยแนะนำให้กด save คลิปนี้ไว้รีบตามรอย
แล้ว
PLOY TOGO มาเซเว่นด่วนๆเลย